นะครับโอเคลองแบ่งฝ่ายแบ่งฝั่งครับ ตกลงฝั่งกันเองครับ
สามห้าสามหก
ผมว่าแม่งกันกูแล้วกูรู้แล้วกูดูทรงแล้ว
สามเก้าไป หลังบ้านมาหลังบ้านหลังบ้าน
เนี่ยพี่ข้างหลังเต็มเลย เต็นท์เต็นท์ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มีเขาอยู่เติมเติม
เติมได้เติมได้เติมได้ เติมได้ครับเติมทีหนึ่งได้
ลองลองขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมานะ โอ้ยโทษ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 เจ็บปะเนี่ย เชี่ยมึงวิ่งวางกู
เจ็บที่ยังรู้สึกเจ็บที่ยังเสียใจ เจ็บที่ยังรัก
โทษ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  ไม่บอกก่อนว่าจะวิ่ง เลือดแน่เลยมึงลอง ระยะเนี้ย
ติ๊กแป๊บติ๊กแป๊บ
ซิกแซกเนี่ยอยู่ซิกแซกเนี่ย <laughs> ออกมาก็ตายอ่ะ <laughs>
หลังหลังหลังไปเต็นไปเต็นไปเต็นลงหน้าต่างเลย โดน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  ไปเต็นไปเต็น
โทษครับโทษ ไม่เห็น วันนี้ไม่เห็น
แจ็คส่งเสียงหน่อย
พี่ระวังนะมีมีไปคนหนึ่ง เอ้า